เอาละครับผมกราบสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับช่างแบงค์บูชะศิลป์นะครับผมอยากจะบูชาพ่อแก่อยากจะบูชาเศียรครูแต่ติดปัญหา ไม่มีพื้นที่มีพื้นที่จำกัดหิ้งขนาดเล็กเกินไปหรือไม่ได้อยู่อาศัยที่บ้านตัวเองอาจจะเป็นห้องเช่าหอพักหรือหากต้องการบูชาไว้หน้ารถนะครับผมพบกับแทน เศียรปู่ นารอดนะครับผม เป็นเศียรเลยนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะครับ งานเนื้อว่านมงคล108ครับผมทำสีเก่า เหมาะกับการบูชาบนหิ้งขนาดเล็กหรือหน้ารถนะครับผมนำไปบูชาได้เลยครับผม งานปั้นมือ 100% ครับผมทำจากเนื้อว่านมงคล108ชนิดครับผม พร้อมผงพิธีปลุกเสกครับผม แข็งแรงคงทน และคงนานครับผม นี่คือด้านในนะครับผม หากท่านใดสนใจนะครับผม ติดต่อเข้ามาใต้คอมเมนต์ผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไปใต้คอมเมนต์ หรือใต้คลิปนะครับผม องค์นี้ เศียรละ500 บาทครับผม พร้อมจัดส่งนะครับ แต่ หากท่านที่สนใจหรือติดต่อเข้ามาวันนี้ถึงวันที่31นะครับผม31เดือนนี้นะครับพฤษภาคม 2564 ครับ รับไปเลยทันทีในราคา350 บาท รวมจัดส่ง ไม่เสียค่าจัดส่งใดๆครับ350 บาท สาธุครับ แล้วก็ขอบคุณมากเลยครับผม สามารถกดติดตามช่องเพจติดตามได้ที่เพจบูชะศิลป์รับปั้นพ่อแก่นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมลาแล้วครับผม สวัสดีครับขอบคุณครับ